หลังจากกาโร่ลากพระเจ้าพ่ายแพ้ให้กับไซตามะไปแล้ว ชีวิตของเขานั้นเป็นยังไงต่อคือก่อนอื่นเลยเนี่ยหลังจากที่พ่ายแพ้และพลังพระเจ้าหลุดลอยออกไปจากร่างกายเขาเนี่ยเขาก็โดนเหล่าฮีโร่คนอื่นๆกระทืบสั่งสอนไปก่อนนะครับแต่เจ้ากาโร่มันก็อึดนะครับผมอ่ะมันก็สามารถชิ่งหนีอะไรไปได้นะจนกระทั่งเขาเนี่ยไปแอบซ่อนตัวครับแต่สถานที่แอบซ่อนตัวเนี่ยเป็นสถานที่ลับที่ซิลเวอร์แฟงเขาใช้ฝึกวิชานะครับมันก็เลยทำให้ซิลแฟงก็ไปตามเจอตัวกาโร่อยู่ดีนะเหมือนกับซ่อนเพื่อให้หาตัวเจออะไรประมาณนั้นนะเจ้ากาโร่นะครับและหลังจากนั้นตัวซิลเวอร์แฟงเนี่ยที่ลาออกจากสมาคมฮีโร่ไปแล้วเนี่ยครับเขาก็มาอยู่ใกล้ชิดกับกาโร่มาดูแลกาโร่ในฐานะลูกศิษย์อีกครั้งหนึ่งครับโดยความตั้งใจของซิลเวอร์แฟงเนี่ยพอเขาลาออกจากสมาคมฮีโร่แล้วนะเขาเนี่ยก็อยากจะปั้นกาโร่ให้กลายเป็นซิลเวอร์แฟงคนใหม่นั่นเองครับอยากจะปั้นกาโร่ให้ไปเป็นฮีโร่อยากจะปั้นกาโร่ให้กลายเป็นฮีโร่ Class-S นั่นเองนะซึ่งต้องบอกว่าถ้ากาโร่เอาดีด้านการเป็นฮีโร่จริงๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยโคตรเก่งนะครับผมจริงๆแล้วฝีมือของเขาเนี่ยเป็นฮีโร่ Class-S ได้แบบชิวๆเสียด้วยซ้ำไปครับฝีมือของกาโร่ยังพัฒนาขึ้นได้อีกเยอะเสียด้วยซ้ำนะเพราะว่ากาโร่ปัจจุบันนี้เพิ่งจะอายุสิบแปดอายุน้อยมากหนุ่มมากนะผมอายุไม่น้อยกว่าเจนอสอีกอะ เจนอสเพิ่งจะอายุสิบเก้าเองนะแต่กาโร่ที่แม่งน้อยกว่าเจนอสอีกอะเอออายุสิบแปดนะ